ประเด็นที่แบบว่าเบสไปพูดในรายการว่าถ้าแบบว่ามีแบบผู้
ผมได้ยินใครแว่วๆนะครับว่าละครก่อนนะละครก่อน
หญิง อ่า
ตอนนี้
สรุปคือยังไงเอาละครหรือประเด็น
เข้าเรื่องเลย อะไรนะครับอะไรนะครับ
ถ้าเบสบอกว่ามี ยังไงอ่ะมีแบบคนเจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบจะจัดการเองจะออกมาพูดเองเลยถ้าคนเจ้าชู้มีผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ คือแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อ่า อ่า
ถูกไหมฮะคือผมก็ต้องเคารพการตัดสิน อะไรนะฮะ
มองกลาง
ผมก็ต้องเคารพการตัดสินใจของน้องเนาะคือเบสเขาชัดเจนอยู่แล้วด้วยความที่เขาเป็นเฮ้ยยูทูบเบอร์อ่ะ
อะฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็แล้วให้ผมทำยังไงคือผมก็แทบไม่คือผมไม่ได้ดูโซเชียลขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ได้ดูไฮไลท์บ้างแต่ไม่ได้ดูเนื้อเต็มๆอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ฟังก็รู้สึกว่ามันก็เป็นธรรมชาติของน้องอ่ะแล้วแต่ผมก็เข้าใจนะเข้าใจผู้หญิงอะไรเงี้ยครับว่าเฮ้ยก็เขาก็จะทำตามความรู้สึกของเขาอ่ะเราก็ไม่สามารถที่จะเฮ้ยห้ามได้หรือว่ายังไง
แต่จริงๆเราไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้หรือว่านอกลู่นอกทางอยู่แล้ว
คือผมก็จะบอกทุกคนเสมอนะคือผมบอกทุกคนเสมอว่าเฮ้ยผมเป็นคนเจ้าชู้ผมยอมรับเบสผมก็ยอมรับมาตั้งแต่วันแรกเลย
ค่ะ
อืม
พูดกับแม่เขาด้วยอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยผมเป็นคนเจ้าชู้นะแต่ว่าเวลาที่ผมแบบเจอแล้วอะเจอแล้วผมก็จะรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่ควรทำคืออะไร
อะฮะ
แต่
ก็คือตอนนี้หยุด
หยุดไหมมี
เบสไม่มีนอกลู่นอกทางแน่นอน
ไม่มีครับไม่มีครับก็คือมันมาจนถึง2ปีแล้วมั้งน่าจะ2ปีแล้วครับ คือก็อยากที่จะมีแต่ความสุขอะแล้วผมทำงานโหก็ถือว่าผ่านมา 5-6 ปีแล้วก็ ไม่อยากที่จะแบบ มันมีอุปสรรคเรื่องอื่นๆเข้ามาอะไรเงี้ย
อืมที่หยุดเจ้า
คืออยากมีแต่ความสุขแหละหลักๆ
อะฮะที่หยุดเจ้าชู้เพราะว่าเบสเขาเป็นคนดุด้วยไหมครับเรื่องนี้เกี่ยวไหม <chuckles> เออ
คือไม่ใช่หยุดเพราะว่าเบสเป็นคนดุผมว่าผมหยุดเพราะว่าเบสเขาเป็นคนดี
อะฮะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เขาดีคือผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่กตัญญูแล้วก็ เก่งในเรื่องของการทำงานตั้งใจทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแลครอบครัวแล้วก็เขามาด้วยความจริงใจของเขาเนาะ
อือฮึ อะฮะ เบสแล้วเบสเขาเป็นคนหึงหวงไหมครับ
หวงหัวไหม
จากที่อยู่กันมา
ผมว่าทุกผู้หญิงทุกคนก็หวงแหละนะ
อือฮึ
เบสเองก็หวง
อะฮะ
เพราะฉะนั้นผมจะทำอะไรได้ก็นอกจากคือแค่ไม่ได้มากระทบกับงานเราอะไรเงี้ยก็พอเพราะว่าบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ย
อะฮะ
เพราะว่าผมไปเล่นกับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยก็จะไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ผมอยากให้เข้าใจว่าเฮ้ย
อะฮะ อะฮะ
ผมอยู่ คือผมอยู่ในอาชีพการงานของผมอ่ะ
อะฮะ
ผมจะทำยังไงได้อะไรเงี้ยผมก็ต้องเล่นกับคนอื่น
แต่จริงๆเบส เขาก็เข้าใจใช่ไหมว่า
อีกอะไรเงี้ย
อะฮะ
แบบหน้าที่การงานเราต้องพบเจอ
ค่อนข้างเข้าใจครับ ใช่ครับใช่ครับ
สาวๆ
จริงๆก่อน
ใช่
แต่
ที่เราจะหยุดเจ้าชู้แบบว่าปักอยู่ที่เขาเนี่ยเราเคยมีปัญหากับเรื่อง
เรื่องนี้
ทะเลาะเรื่องหึงหวง
เจ้าชู้หรือเรื่องอะไรไหมคะเออเคยมี
มีปัญหาไหมมีแต่เบสบอกว่าถ้าเจ้าชู้ก็ คือจะ
ยังไงคะ
ไม่เอาไม่อะไรอย่างงี้ครับ
อ๋อ
เขาก็พูดตรงๆกับเรา
เขาพูด
พูดตรงๆครับเขาเป็นคนชัดเจน
ชัดเจน แต่เราก็แสดงให้เห็นว่าเราก็
อะฮะ เออเรามี
ไม่มี
ไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เราแสดงยังไง
ใช่ครับใช่ครับ
เราสร้างความเชื่อใจให้เขายังไงบ้างตัวเราเอง
สร้างความเชื่อใจยังไงก็ ในแต่ละวันก็เนี่ยแหละครับก็ถ่ายละครเสร็จก็เจอกันถ่ายละครเสร็จก็เจอกันก็วนลูปอยู่แบบนี้อะไรเงี้ย
อา
2 ปีนี้ยังมีอะไรต้องปรับจูนกันอยู่ไหมคะ2 ปีแล้ว
มีครับผมว่าไม่ใช่แค่2ปีหรอกคือสมมุติ4ปี5ปี10ปียังไงมันก็ต้องปรับจูนกันเนาะเพราะว่าเฮ้ยมันยังไม่ได้ถึงขั้นมีครอบครัวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือเราผมว่าผมเองก็ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะแยะมากมายเบสเองก็ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะแยะมากมาย มันก็ต้องปรับจูนกันอยู่เรื่อยๆมันก็มีบ้างครับที่แบบว่าเฮ้ยทะเลาะกันเฮ้ยไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องปรับกันมันไม่มีใครหรอกที่จะมาแบบคบกันแล้วเฮ้ยเข้าใจกันเลย100%ไม่มีครับมันก็ต้องมีอุปสรรคหลายๆอย่างเข้ามา
แต่คู่
ส่วนมากทะเลาะกันเรื่องอะไรอะคะที่ทำให้
ของตงตงมันเดี๋ยวให้พี่ออยก่อนทะเลาะ
ทะเลาะกันเรื่องอะไร
ทะเลาะกันเรื่องอะไร
กันเรื่องอะไร
ส่วนใหญ่
ที่ไม่เข้าใจกันตรง
เรื่องไม่เข้าใจกันก็ ก็จะเป็นแบบเรื่องของการขี้งอนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
มากันเล็กๆน้อย
ใช่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางครั้งมันถ้ามันแบบเยอะไปมันก็อาจจะต้องมีการพูดคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยมันต้องลดลงได้ไหมมันประมาณนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย
เล็กๆน้อยๆ อะฮะ
แต่ส่วนใหญ่ภาพที่ออกมาก็คือคู่เราจะสวีทกันมากกว่าแหละ
ใช่คือหลักๆคือคนที่ดูเราเนาะก็เขาก็คงอยากดูแต่สิ่งที่มันมีความสุขแหละ
ยิ้มยิ้ม
ใช่แต่อะไรที่แบบทะเลาะกันบ้างเราก็คงไม่ได้ถ่ายออกไปเห็นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่า เรื่องทะเลาะกันนู่นนี่นั่นน่ะมันก็เป็นสิ่งที่ผมกับเบสเองที่ต้องมาคุยกันปรับความเข้าใจกันแล้วก็ตัดสินใจกันว่ายังไงเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้เคารพในการตัดสินใจของผมกับเบสแต่คือผมเข้าใจนะว่ามีคนรักทุกคนก็คาดหวังเนาะว่าอยากให้เป็นแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าผมว่าความรักครั้งนี้ของผมอะคือผมไม่สามารถที่จะทำตามในสิ่งที่ทุกคนคาดหวังได้ เพราะไม่งั้นมันก็ไม่ได้เรียกว่าความรักของผมกับเบสเพราะฉะนั้น
คือเราสองคน
ใช่ผมเลยอยากให้แบบว่าเฮ้ย เคารพในการตัดสินใจของผมกับเบสเพราะว่าทุกคนบางครั้งก็มองว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเฮ้ยทำไมไม่มีโมเมนต์หวานๆเหมือนเมื่อก่อนเลย คือด้วยเมื่อก่อนเนาะคือผมก็จะบอกเสมอคือเมื่อก่อนน่ะมันอยู่ในช่วงที่ เฮ้ยสถานการณ์โควิดมันโอ้โฮมัน แรกๆเลยอะแล้วผมก็กับเบสก็เลยมีเวลาในการที่ใช้ชีวิตในการที่ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยค่อนเยอะพอสมควรแต่พอตอนเนี้ยสถานการณ์มันดีขึ้นมาแล้วเนี่ยสถานการณ์โควิดมันดีขึ้นผมก็เองก็มีงานเข้ามาไหนจะละคร2เรื่องเบสเองก็มีละครด้วยไหนจะถ่ายยูทูบด้วยอย่างเงี้ย อะไรหลายๆอย่างมันก็เวลาที่เจอกันมันก็น้อยลงแล้วมันก็โมเมนต์หวานๆมันอาจจะไม่ได้มีให้ทุกคนได้เห็นแบบเมื่อก่อนอย่างเงี้ยครับ
ความคาดหวังของคนมันสร้างความกดดันให้เรามากน้อยแค่ไหน
มันทำให้เรา คู่เราอ่ะ
คู่เรากดดันไหมคือไม่ได้กดดันขนาดนั้นครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเหมือนที่ผมบอกผมก็ ไม่สามารถทำตามความแบบคาดหวังความต้องการของใครได้
อืม
ก็ต้องขอโทษไปด้วยแต่ว่าคือสิ่งที่เราทำได้คือรักกันและมีแต่ความสุขแค่นั้นเอง อาจจะถ่ายน้อยหน่อยแต่ว่าทำอะไรไม่ได้อะผมก็ต้องทำงานด้วยก็อยากให้แบบเป็นกำลังใจให้แบบมากกว่าเพราะสิ่งที่เราต้องการนั้นผมดีใจผมไม่เคยโกรธใครเลยที่แบบเข้ามาเป็นแฟนคลับหรือว่าอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำมากดดันผมเนี่ยผมก็ไม่เคยโกรธผมเข้าใจด้วยซ้ำแต่ว่าอยากให้แบบเป็นกำลังใจให้เรามากกว่าเนาะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความรักด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ยังไม่ได้ถึงจุดทำให้เราอึดอัดใช่ไหมคะความคาดหวังของคนที่ถาโถมเข้ามา
เออ เพราะ เราอยู่ในจุดสว่างคนยังไงก็จับตามอง
ไม่ได้กดดันขนาดนั้นครับเพราะว่าไม่ว่าใครจะเม้นยังไงก็ตามไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็ตามผมเชื่อว่า ความต้องการของเขามันก็คือความรัก
อ่า
ไม่มีคือเขาเม้นในสิ่งที่เฮ้ยหวังใช่มันคือความหวังดีของเขาแต่ละคนก็หวังดีไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะไปแบบห้ามเขาได้ความคิดเขาเป็นยังไงเราห้ามเขาไม่ได้แต่สิ่งที่เราจะทำได้นั้นคือ ก็อยากให้แบบเข้าใจผมด้วยเข้าใจเบสด้วยในสิ่งที่ทำอะไรเงี้ยครับแต่มันคือสิ่งที่ดีนะผมว่ามันคือสิ่งที่ดีเราห้ามเขาไม่ได้หรอกแต่มันผมก็จะมองว่ามันคือสิ่งที่ดีเพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะเม้นยังไงก็ตามมันคือความรัก และความหวังดี
โอเค
โอเค ครับ
จบหล่อ
ครับ